ก็สวัสดีครับผมสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องดูเพลินสบายๆในคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้ และแนะนำแนวทางการสะสม ว่าควรเก็บสะสมแบบไหนอย่างไร ถึงจะสามารถเพิ่มมูลค่าของเหรียญได้ในอนาคตต่อไปภายภาคหน้านะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะได้นำเสนอเป็นเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญหมุนเวียนนะครับผมนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับผมเดี๋ยวชมด้านหลังของเหรียญครับ ครับนี่ก็คือด้านหลังของเหรียญนะครับผม ก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมแต่ก่อนจะฟังรายละเอียดต่างๆผมขอทบทวนให้ทุกท่านได้ฟังว่า เหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้น เหรียญปีแรกก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมและไล่ขึ้นมาตามพศเรื่อยๆ จนมาถึงเหรียญปีสุดท้ายก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม แต่จะมีบางปีพศนะครับที่ได้ผลิตแล้วก็เปลี่ยนแบบลักษณะของเหรียญ เป็นแบบใหม่จากที่เป็นแบบเก่านะครับผมทำให้มีสองบล็อกนะครับผม ซึ่งก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม ก็คือจะมีสองบล็อกนะครับผม ก็คือบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม และบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะได้นำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมครับนี่ก็เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับผม ซึ่งอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับส่วนทางซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม ซึ่งเป็นปีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวชมด้านหน้าของเหรียญทั้งสองบล็อกนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญทั้งสองบล็อกนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม เหรียญทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม ส่วนเหรียญที่อยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นปีพศเดียวกันนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม ปีเดียวกันนะครับแต่มีสอง บล็อกนะครับผม ซึ่งตามคำบอกเล่านะครับผมที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับผม และก็ตามประสบการณ์จริง ที่ผมได้ค้นหาเก็บสะสมดูตามการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ เหรียญที่เป็น บล็อกพระเศียรใหญ่จะหายากกว่าและพบเจอน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับบล็อกพระเศียรเล็กนะครับผม แต่ถ้าท่านจะเก็บสะสมไว้เพื่อโอกาสจะเพิ่มมูลค่าในภายภาคหน้า ผมก็แนะนำให้เก็บเป็นคู่ไว้นะครับผม เพราะถ้าขายแบบแพ็คคู่อาจจะได้ มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าอนาคตต่อไปข้างหน้า ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผม บล็อก พระเศียรใหญ่ อาจจะหายากขึ้นนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม แต่บล็อกพระเศียรเล็กก็ยังได้พบเจออยู่ประจำนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนนะครับผมถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี ก็มีราคาเหมือนเดิมนะครับผมราคาเกินหน้าเหรียญเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็น สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับผมตอนนี้อาจจะยังไม่มีราคานะครับผมแต่อนาคตต่อไปข้างหน้าก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจจะหายาก นะครับผม แต่ถ้า เก็บไว้ทั้งสองบล็อกนะครับผม ก็อาจจะเพิ่มมูลค่า ในการขายได้นะครับผมในภายภาคหน้านะครับ ถ้าท่านใดมีอยู่หรือพบเจอนะครับผมผมก็แนะนำไว้ว่า ให้เก็บทั้งสองบล็อกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บล็อกพระเศียรเล็ก ทางซ้ายมือของท่านนะครับผม แล้วก็บล็อกพระเศียรใหญ่นะครับผม ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งความแตกต่างของแต่ละบล็อก ก็ ก็ให้ท่านดูตาม ภาพเลยนะครับผม ว่าความแตกต่างของแต่ละบล็อก ระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่แตกต่างกันแบบไหนนะครับผมสำหรับด้านหน้าของเหรียญนะครับเดี๋ยวชมด้านหลังของเหรียญอีกรอบนะครับผม ครับผมด้านหลังของเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ทุกท่านสังเกตตามภาพนะครับผม แต่ว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ แต่คนละบล็อกนะครับผมคือบล็อกพระเศียรเล็กกับบล็อก พระเศียรใหญ่นะครับผม ก็ตามที่ผมได้ แนะนำนะครับผมก็ให้ท่านเก็บไว้เป็นคู่นะครับผม อนาคตต่อไปข้างหน้าอาจจะขายได้เพิ่มมูลค่าของเหรียญนะครับผม ถึงตอนนี้จะยังไม่มีราคานะครับแต่อนาคตต่อไปข้างหน้าก็ไม่แน่มานอนนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป จะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับผมจากคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ